หน่วยการเรียนรู้ที่ 16 เรื่องปลอดภัยจากธรรมชาติ ระดับชั้นอนุบาล 3 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูกล้วยไข่ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ แต่ จะเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์แบบไหนนะ เราไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย เย้ ภัยธรรมชาติมีหลายรูปแบบซึ่งแตกต่างกันออกไป บางอย่างร้ายแรงน้อย บางอย่างร้ายแรงมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดผลเสียต่อทรัพย์สินและชีวิตได้ เช่น การเกิดอุทกภัย หรือน้ำท่วม การเกิดพายุ การเกิดแผ่นดินไหว หรือการเกิดไฟป่า เป็นต้น พายุนะคะเด็กๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศที่รุนแรงค่ะ โดยมักจะเกิดพร้อมกับลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า และฝนตกหนักค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตคลิปนะคะ ว่าที่คุณครูกล่าวถึงเมื่อกี้ อยู่ในคลิปนี้หมดเลยค่ะเด็กๆ น่ากลัวมากๆเลย น้ำท่วมนะคะเกิดขึ้นเนื่องจากฝนตกหนักและตกติดต่อกันเป็นเวลานานค่ะเด็กๆ และทำให้น้ำขังและไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ทันนั่นเองค่ะเด็กๆ ดูจากคลิปที่คุณครูนำมาได้เลยนะคะว่าน้ำท่วมนั้นจะขึ้นสูงไวและไวมากค่ะ ไฟป่านะคะเด็กๆเกิดขึ้นด้วยกัน2สาเหตุนั่นเองค่ะเด็กๆ1นะคะเกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ค่ะ และ2ค่ะเกิดขึ้นจากธรรมชาติ เช่น การที่ต้นไม้เสียดสีกันค่ะเด็กๆค่ะแผ่นดินไหวนะคะเด็กๆ ส่วนมากที่ประเทศไทยเรานะคะ จะไม่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นเลยค่ะ จะมีแค่ต่างประเทศนะคะ เด็กๆ สังเกตคลิปที่คุณครูนำมานะคะ นั่นก็คือคลิปเกิดการแผ่นดินไหวจากประเทศเนปาลนะคะ เด็กๆเด็กๆลองสังเกตนะคะว่าผู้คนเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย ใช่แล้วค่ะ จะเกิดการสั่นสะเทือนอย่างแรงและผู้คนของเขานะคะ ก็จะหาที่ที่ปลอดภัยที่ตัวเองสามารถที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัยได้ค่ะเด็กๆลองสังเกตดูนะคะ น่ากลัวมากๆเลย เด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ ภัยธรรมชาติน่ากลัวมากๆเลย ที่คุณครูนำมานะคะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เด็กๆ ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ ลองไปศึกษาดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย